สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาทำแบบทดสอบออนไลน์กันนะครับ ได้เกียรติบัตรด้วยนะครับ จากเว็บไซต์ครูมาแล้วนะครับ เรื่องเครื่องดนตรีไทยออนไลน์ กดทำแบบทดสอบที่นี่เลยนะครับ ก็จะมีให้กรอกอีเมลนะครับ กรอกชื่อนามสกุลชื่อโรงเรียนของเราให้ถูกต้องนะ เวลาเขาส่งเกียรติบัตรมาจะได้ถูกต้องนะครับ เรื่องเครื่องดนตรีไทยที่ควรรู้ เขาก็จะมีใบความรู้ให้เราอ่านก่อนนะครับ เครื่องดนตรีไทยทั้ง สี่ ประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่านักเรียนก็ศึกษาใบความรู้ให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะครับ ข้อสอบมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ แล้วก็จะให้คะแนนนักเรียนโดยเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครูทำเสร็จแล้วกดส่ง แล้วก็ดูคะแนนนะครับ ดูเด็กชายอเนกได้ ยี่สิบ คะแนนเต็มนะ แล้วเขาก็จะส่งเกียรติบัตรมาให้เรานะครับ ที่ Gmail หรืออีเมลที่เราส่งไป ขอให้ทุกคนสู้ๆ ทำให้ชนะครูนะครับ สวัสดีครับ